อยู่เฉยนิ่งๆอยู่เฉย
เอาไปเลยออกกันเลย
อยากเห็นหน้านะ
ฉัน ฉัน ฉันเป็นเป็นปวดท้อง
อุ้ยอุ้ยอุ้ยแป๊กจ๋าแป๊กค่อยๆนั่งนะ
ฉันรักจริง รักเป็ดจริง ฉันจูบท้องเป็ด
แป๊กแป๊ก
ลูกเราอยู่ในท้องดินกระดุกกระดุกกระดุก
แป๊ก
โอ๊ย
แป๊กคนเยอะแป๊กคนเยอะแป๊ก
ฉัน
หน้าหวันไส้
ผัวรักเมียจริงนะผัวจะทิ้งเมียนะ
โอ้ย เออเออนะ
เวลาผัวออกผัวจะบอกเมียนะ
เออนะ
จะเข้าจะออกแล้วผัวจะบอกเมียนะ
เออนะเออนะ
เวลาเงินเดือนผัวออกผัวต้องบอกเมียนะ
ไม่นะไม่นะ
ฉันทำไมแล้ว
มานี่มานี่มันนอนตักพี่หน่อยนี่
ฉัน
ไม่หอมหน้าผากหน่อย
มาเล่น มาเล่นลิเกวันนี้
ทำไม
เขาตรวจสุขภาพกันหมดแล้วมาฉันฉันเดี๋ยวแป๊ะสโมกให้
จ๋า โอ้ยสวอป
เหรอ
สวอปสวอป
แม่อีบันไลไส้
มามาให้
นึกว่าสโมกก็สิ
ให้
นี่เดี๋ยวก็จบคอหรอก
ให้ ให้ฉัน